ที่สี่ได้แชมป์สี่สี่ศูนย์ได้อันดับที่สองครับ
นี่ด้วยครับ
ยินดีกับทุกคนครับ
ครับผม
อ่ามารวยจูเนียร์ครับ วันนี้
สดสดร้อนๆเลยนะครับ
สดๆร้อนๆครับ
อ่าได้ถ้วยมาครับ รุ่นใดครับผม
อ่ารางวัลชนะเลิศ
ครับ
อ่าควายดำทั่วไปนะครับ
ครับผม
ฟันแท้หนึ่งคู่ครับก็รวมถึงมีแกรนด์แชมป์แล้วก็รีเซิร์ฟแกรนด์แชมป์ครับ
ครับ
กล้ามเนื้อสะโพกเราดูแล้วกล้ามเนื้อสะโพกการเก็บกระดูกอะไรดีมากนะครับกระดูกแข้งขาแข็งแรงนะกระดูกแข้งขาแข็งแรง ความกลมกลืนลำตัวดีนะควายตัวนี้ก็เห็นกันในหลายจุดแล้วก็ การเลี้ยงการเลี้ยงดูดีนะครับดูดีสะโพกอะไรต่างกลมกลืนดีนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับอีกสี่ตัวที่เหลืออาจจะขนาดที่ย่อมไปนิดนึงนะครับก็การนี้พิจารณาตามนี้นะครับในส่วนสามหกหก สามหกก็ถือว่าเป็นควายหนุ่ม มาแรงนะครับคนหนึ่งก็เคยเห็นกันอยู่ก็ก็จะมีกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อข้อขาหลังช่วงหลังช่วงบนดีช่วงล่างดีนะครับแต่ช่วงบนอาจจะ สอบขึ้นไปนิดนึงยังเปิดไม่เต็มที่นะครับก็ แข้งขาแข็งแรงลำตัวลึกยาวนะครับ ส่วนหมายเลขศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งก็ชัดเจนเรื่องความสูงความใหญ่นะครับสูงใหญ่คอใหญ่แข้งขาดีทั้งคู่ทั้งไหนดีทั้งคู่ ส่วนศูนย์หนึ่งหนึ่งก็จะมีจุดนิดนึงครับ ถ้าเปรียบเทียบสะโพก สามหกหกกับศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับก็จะเห็นชัดเจนว่าสามหนึ่งเออศูนย์หนึ่งหนึ่งจะมีทั้งบนและล่างนะครับความกลมมนของสะโพกด้านบนและย้อยข้างล่างดีแต่ก็จะมีข้อตำหนินิดนึงในเรื่องของ โคนหางนะบุ๋มนิดนึงโคนหางนะครับก็ คณะกรรมการพิจารณาสามตัวนี้ก่อนนะครับสามตัวนี้ก่อนก็ให้หมายเลขศูนย์หนึ่งหนึ่งได้ลำดับที่สาม ศูนย์ สามหกหกลำดับที่สี่แล้วก็ สามห้าเก้าลำดับที่ห้าครับ เหลือสองตัวอ่ะขยับให้ห่างกันอีกนิดนึงครับไม่ต้องชิดกันมากนะครับ อ่ะห่างกันประมาณสักแขนเดียวพอครับไม่เป็นไร คู่นี้ถือว่าสูสีมากนะครับมากก็
ตัวครับชิงแชมป์ชิงแชมป์หลองสอง
พี่นาดูอยู่นานนะครับพี่นาดูอยู่นานสูสีครับ ก็เป็นควายที่โลดแล่นอยู่ในยุทธจักรของการประกวดพี่น้องเห็นกันหลายในสนามนะครับในสนามเห็นหลายที่หลายสนามแล้วนะครับก็ได้เห็น ส่วนดีส่วนด้อยของแต่ละตัวนะครับ พูดถึงส่วนหน้านะครับส่วนหน้าก็ถือว่า หน้าตาหล่อนะหน้าตาหล่อได้สัดส่วนพอกันความกว้างของหน้าอก พอกันนะครับความกว้างของหน้าอกพอกันนะครับส่วน ช่วงขาเรื่องขา ความใหญ่ของขาทาง เบอร์ สามเจ็ดสี่อาจจะ ตรงกันนิดนึงนิดนึงนิดเดียวนะครับตรงกันสี่สี่ศูนย์นิดนึงนะครับพอมาดูด้านข้างเราเทียบความยาวของตัวเมื่อสักครู่นี้ครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันแต่ตัวเบอร์สี่สี่ศูนย์ก็จะมี ความความลึกของช่วงอกก็จะดีกว่าอีกเบอร์หนึ่งอีกด้านข้างนะครับ อพอมาเทียบ สะโพก นะครับสะโพกก็ถ้าพี่น้องเห็นด้านหลังก็จะเห็น ชัดเจนนะครับในส่วนของ สี่ สี่ สี่สี่ศูนย์นะสี่ศูนย์ก็มีสะโพกช่วงบนที่กว้างกว้างกว่านะครับแต่ช่วงล่างก็จะกว้างก็จะแคบกว่าช่วงบนอันนี้คือที่เห็นชัดเจนจาก ด้านหลังนะครับ ไม่ไม่ค่อยเห็นเลยนะสามเจ็ดสี่ส่วนสามเจ็ดสี่เนี่ยครับก็มีสะโพก การเก็บกระดูกส่วนบนใกล้เคียงกันนะ สามเจ็ดสี่นะครับก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของความกลมกลืนด้านสะโพกด้านบนแต่จุดที่มีความ พิเศษอีกเพิ่มมาหน่อยคือ เนื้อย้อยซอกขาหลังด้านในอันนี้ก็จะมีความชัดเจน มากกว่าเบอร์ สี่สี่ศูนย์นะสี่สี่ศูนย์นะครับ การเดินนะกรรมการดูการเดินของควายทั้งสองตัวนะครับก็จะเห็นว่านะจะเห็นว่า สามเจ็ดสี่การเดิน ของขาจะดูแข็งแรงกว่า สี่สี่ศูนย์นิดนึงนะครับการยืนของขาก็ถือว่ายืนลักษณะขาได้ดีนะครับคณะกรรมการพิจารณาอยู่นานครับสองตัวเนี่ยถือว่าเป็นควายที่มีความสูสีกันมาก ก็เฉือนกัน นิดเดียวนะครับแล้วก็มีความใกล้เคียงอย่างยิ่งนะครับคณะกรรมการจึงให้เบอร์ สามเจ็ดสี่ได้แชมป์สี่สี่ศูนย์ได้อันดับที่สองครับ
ยินดีด้วยคร
ยินดีกับทุกคนครับ
ับยินดีด้วยครับ
ครับ
ครับผม
อ่ามารวยจูเนียร์ครับ วันนี้
สดสดร้อนๆเลยนะครับ
สดๆร้อนๆครับ
อ่าได้ถ้วยมาครับ รุ่นใดครับผม
อ่ารางวัลชนะเลิศ
ครับ
อ่าควายดำทั่วไปนะครับ
ครับผม
ฟันแท้หนึ่งคู่
ฟันแท้หนึ่งคู่นะครับเฉียนครับอ่าแชมป์มือกันเนาะ
ครับ ครับผม
บิ๊กบอสก็เป็นแชมป์มือกัน
ครับ
ไพ่กันแพ้ไพ่กันชนะนะครับ
ครับ
โอ้โหมื้อนี้ มื้อนี้ได้กวาดถอยกับบ้านหลายบ่เนาะ
นี่แหละครับ ก็รอชิงรอชิงแกนครับ
ครับ อ๋อรอชิงแกรนด์แชมป์นะครับ ครับผม อ่า เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ
ครับ ขอให้สมหวังครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ